ถ้าจะพูดกันถึงเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์ต่างๆในป่าดงพงไพรแม้แต่พรานหรือผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผืนป่าอาถรรพ์ต่างๆก็ยากที่จะบอกได้ว่าสิ่งลี้ลับพวกนั้นมันมีอะไรบ้างเพราะผู้ที่เข้าไปประสบพบเจอมาด้วยตัวเองต่างก็มีประสบการณ์แตกต่างกันออกไปมากมายหลายอย่างผู้ที่ย่างกายเข้าไปยังผืนป่าที่ไม่มีความรู้ความชำนาญหรือมีผู้เชี่ยวชาญช่ำชองในสถานที่นั้นๆนำทางแล้วก็มักจะพบเจอกับเหตุการณ์อาถรรพ์ต่างๆนานาที่อาจจะไม่เหมือนที่เคยได้ยินมาและจุดประสงค์ของการเข้าป่าก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงบางก็เข้าป่าเพื่อล่าเนื้อมาประทังชีวิตหรือบางก็เข้าป่าเพื่อทำลายเช่นตัดไม้ทำลายป่าล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนานสะใจหรือไม่ก็ล่าเอาชิ้นส่วนของมันมาขายทำเป็นเครื่องรางของขลังพวกหลังๆนี่มักจะประสบพบเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆจนเอาชีวิตไปทิ้งเสียในป่ามากกว่าที่จะรอดกลับมาแต่สำหรับเจ้าของโรงเลื่อยไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ในเขตภาคเหนือที่สมัยก่อนนั้นลุงของข้าพเจ้าเคยเข้าไปทำงานอยู่มีการบอกเล่าต่อๆกันมาระหว่างที่เข้าไปสำรวจหาต้นไม้ใหญ่ๆในผืนป่าลึกว่ามีการเข้าไปพบเจอเข้ากับเสือที่มีลักษณะพิเศษมากกว่าเสือที่เคยเห็นมาก่อนเสือตัวนั้นมันมีดวงตาข้างซ้ายที่มีสีขาวขุ่นมีความแวววาวไม่ต่างกันกับเพชรแตกต่างจากดวงตาข้างขวาที่เป็นสีเหลืองอำพันเหมือนกับเสือทั่วๆไปซึ่งตามประสาชาวบ้านทั่วๆไปนั่นก็คือดวงตาข้างซ้ายเป็นต้อหินในทางวิทยาศาสตร์แต่ในด้านไสยศาสตร์อาคมจะเรียกกันว่าดวงตาเพชรซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆกับเสือเลยแม้แต่น้อยและเป็นสิ่งที่หายากมากในด้านของเครื่องรางของขลังเช่นเขี้ยวเสือตาเพชรหนังหรือหน้าผากเสือตาเพชรขนเสือตาเพชรและโดยเฉพาะดวงตาเพชรลูกนั้นสมัยก่อนถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังชั้นยอดมีความเข้มขลังมากกว่าสิ่งใดๆในประเภทเครื่องรางที่ทำจากชิ้นส่วนของสัตว์ป่าใครๆก็อยากจะมีเอาไว้ในครอบครองเพิ่มอำนาจบารมีให้กับตนเองโดยเฉพาะกับผู้ที่มีอำนาจอิทธิพลที่ล้วนแต่มีศัตรูอยู่มากมายรอบด้าน ก็เพราะว่าในสมัยก่อนการเข่นฆ่าดักทำร้ายกันนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆไปไหนมาไหนต้องระวังตัวกันเองไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ไหนจะมาคอยช่วยเหลือหรือหากว่าเกิดเหตุขึ้นมาแล้วก็ยากที่จะตามจับตัวมาได้ง่ายๆอาจจะพลาดพลั้งถึงชีวิตไม่วันใดก็วันหนึ่งซึ่งลุงของข้าพเจ้าเองก็เกือบเอาชีวิตไปทิ้งกับเฒ่าแก่เจ้าของโรงเลื่อยมาแล้วเพราะว่าการล่าเสือตาเพชรนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนื่องจากว่ามันมีอาถรรพ์อยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว ลุงบอกตอนที่ทำงานอยู่มีคนกะเหรี่ยงนำทางที่แม้ว่าจะเป็นคนพื้นที่ก็ถูกเสือนั่นลากไปกินมาแล้วถึงสองรายกับเพื่อนคนงานของลุงอีกคน เหยื่อเดินเข้าไปให้เสือคาบเสียเฉยๆเหมือนกันทั้งสามคนเป็นที่แปลกประหลาดต่อหน้าต่อตาของเพื่อนๆที่เห็นเหตุการณ์คล้ายกับว่าทั้งสามคนนั้นถูกสะกดเอาไว้ด้วยอะไรบางอย่างเมื่อเจอเข้ากับเหตุการณ์แบบนั้นทำให้ลุงของข้าพเจ้าแทบอยากจะลาออกจากโรงเลื่อยแห่งนั้นในวันนั้นเลยแต่ก็ทำไม่ได้ด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูกเมียทุกครั้งที่ได้รับพิกัดบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่ตามที่โรงเลื่อยต้องการก็จำเป็นที่จะต้องเข้าไปเพราะในสมัยนั้นไม่มีงานอะไรให้เลือกมากนักต้องหาวิธีเพื่อป้องกันตัวเองให้มากขึ้นสุดท้ายก็ได้พูดคุยได้ความรู้จากหมอผีกะเหรี่ยงว่าอย่าได้สบตากับเสือนั่นหากว่าเจอกับมันจะจะ เพราะว่าจะถูกมันสะกดให้เดินเข้าไปกลายเป็นเหยื่อของมันในที่สุดและแม้ว่าลุงของข้าพเจ้าจะเดินลุยเข้าป่ามามากมายหลายพื้นที่ก็ยังไม่เคยพบเจอกับเสือสมิงที่มันสามารถจะแปลงร่างมาเป็นคนได้เหมือนอย่างที่เคยได้ยินมาแม้แต่ครั้งเดียวหมอผีกะเหรี่ยงที่ว่านี่ก็คือหนึ่งในผู้ที่เข้าไปตามล่าเสือสมิงตาเพชรตัวนั้นให้กับเฒ่าแก่โรงเลื่อยโดยพากันเข้าไปกลุ่มเดียวกับกลุ่มตัดไม้ซึ่งก็มีลุงของข้าพเจ้าที่ไปด้วยเพราะไม่ต้องเสียเวลาไปตามหามันเสียให้ยากทุกครั้งที่พากันเข้าไปตัดไม้ในป่าลึกก็มักจะเจอมันเป็นประจำอยู่แล้วในกลุ่มของลุงที่ไปด้วยกันไม่มีใครรู้เรื่องราวของเสือสมิงเลยแม้แต่คนเดียวเครื่องรางของขลังก็มีติดตัวกันเพียงแค่เล็กน้อยไม่รู้ว่าจะสามารถป้องกันภัยอันตรายให้กับตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนครั้งนั้นหากเข้าไปเจอกับเสือสมิงตาเพชรอีกครั้งก็คงจะต้องพึ่งพาหมอผีกะเหรี่ยงนี่แหละ อย่างแรกก็เป็นน้ำมนต์ที่หมอผีตาเตรียมไว้ล้างหน้าล้างตาของผู้ที่ไปด้วยกันจะได้ไม่โดนเสือสมิงตาเพชรนั่นสะกดเรียกเข้าไปหาให้กลายเป็นเหยื่อได้ง่ายๆอย่างที่สองก็คือกระสุนอาคมที่ได้แจกจ่ายกันไว้ให้กับทุกคนซึ่งการเข้าป่าครั้งนี้จะต้องทำการมัดห้างพักอาศัยกันอยู่บนต้นไม้แทนการตั้งแคมป์เหมือนทุกๆครั้งที่อยู่บนพื้นนั่นมันอันตรายเป็นอย่างยิ่งเมื่อไปถึงที่หมายต้นไม้ใหญ่ที่ต้องการแล้วก็จัดการแยกย้ายกันทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่ต้องมีใครบอกใครที่เหลือก็ช่วยกันหาตัดไม้มามัดห้างตามคำแนะนำของหมอผีกะเหรี่ยงผู้นั้น ให้เพียงพอสำหรับการขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างทั้งหมดช่วงวันแรกนั้นหมดไปกับการเดินทางและสร้างที่พักทำอาหารการกินหากว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นได้รับคำสั่งจากเฒ่าแก่ว่าให้ฟังคำสั่งของหมอผีแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นเพื่อไม่ให้มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นและสิ่งสำคัญที่เฒ่าแก่ต้องการมากกว่าต้นไม้ก็คือเพชรตาเสือนั่นเองในกลุ่มที่ไปด้วยกัน ลุงบอกว่ามีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อในเรื่องอาถรรพ์ของตาเพชรในเสือตัวนั้นเมื่อมากคนก็มากความบางคนก็ฟังหมอผีกะเหรี่ยงบางคนก็ไม่อยากจะเชื่อฟังแสดงอาการออกอย่างชัดเจนพากันปีนขึ้นปีนลงจากนั่งห้างทำอะไรอย่างที่ใจตนเองต้องการไม่สนคำเตือนใดๆจากใครทั้งสิ้นในช่วงดึกๆขณะที่พากันหลับไหลพักผ่อนเพื่อจะจัดการกับงานของตนเองในวันรุ่งขึ้นก็เหลือเพียงแค่หมอผีกะเหรี่ยงกับบางคนที่ยังไม่หลับเสือสมิงตาเพชรนั่นมันก็มาจนได้ตามที่หมอผีกะเหรี่ยงคาดการเอาไว้เห็นมันเดินวนไปวนมาอยู่ห่างๆไม่ยอมเข้ามาใกล้เต็นท์ที่พักที่มองเข้ามากลับไม่เห็นคนแม้แต่คนเดียวก็เพราะว่าพากันขึ้นมานอนอยู่บนนั่งห้างกันหมดหลังจากมันเดินวนไปวนมาไม่นานมันก็ชะเง้อขึ้นมา มองเห็นคนที่อยู่บนนั่งห้างจนได้เพราะแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาเป็นค่ำคืนที่ไม่ได้เงียบหรือมืดสนิทมากนักหรือไม่ก็อาจจะเป็นด้วยดวงตาของมันสามารถมองเห็นความมืดได้อย่างชัดเจนมากกว่าเสือปกติทั่วๆไป หมอผีกะเหรี่ยงสั่งว่าอย่าเพิ่งได้ยิงมันเด็ดขาดเมื่อช่วงค่ำได้นำน้ำมนต์ที่หมอผีกะเหรี่ยงได้ตระเตรียมไว้ล้างหน้าล้างตากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อป้องกันตัวเองและสั่งห้ามว่าอย่าสบตากับมันเป็นอันขาดแม้จะล้างตาด้วยน้ำมนต์แล้วก็ตาม มันยืนนิ่งอยู่พักใหญ่ๆนั่งลุ้นกันอยู่ว่ามันจะเข้ามาใกล้ระยะปืนเอาตอนไหนแต่สุดท้ายก็คล้ายกับว่ามันลังเลหันหัวเดินหายไปแล้วก็ไม่ย้อนกลับมาอีกเลยค่ำคืนแรกนั้นคนที่เชื่ออาถรรพ์ของดวงตาเพชรเสือนั่นไม่มีใครกล้าหลับเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายกับตนเองขึ้นแต่คนที่ไม่ค่อยจะเชื่อก็พากันหลับไหลเป็นตาย จนฟ้าสว่างก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นสุดท้ายก็เลยปีนลงจากนั่งห้างแยกย้ายกันทำหน้าที่ของใครของมัน เมื่อคืนมันคงสงสัยว่าทำไมสะกดใครไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว คืนนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้น มันต้องกลับมาอีกแน่ วันนั้นก็หมดไปกับการทำงานตามหน้าที่ของใครของมันอย่างเร่งด่วนเหมือนทุกๆครั้ง พอถึงงานเสร็จก่อนก็ยังกลับไม่ได้จนกว่าจะได้เสือตัวนั้นตามที่เฒ่าแก่ต้องการพอตกค่ำมันก็เงียบสนิทและอากาศก็เย็นเยือกอย่างไงพิกล ประมาณสองทุ่มกว่าๆจู่ๆก็มีคนแปลกหน้าเดินผ่านมาให้เห็นอยู่ลิบๆซึ่งมองดูแล้วน่าจะเป็นผู้ชายแต่สักพักหนึ่งก็มีคนย้อนกลับมาอีกแต่ลักษณะกลับเป็นผู้หญิงพากันเดินกลับไปกลับมาแต่ลักษณะดูไม่เหมือนว่าจะรู้ว่ามีคนอยู่บริเวณนั้นด้วยทุกคนที่อยู่บนนั่งห้างรวมแม้แต่ลุงของข้าพเจ้าก็พากันแปลกใจเพราะไม่เคยเจอผู้คนที่อาศัยอยู่ในป่าแบบนี้มาก่อนเห็นหมอผีกะเหรี่ยงนั่งนิ่งเงียบไม่พูดไม่จาอะไร จู่ๆก็เห็นมีร่างพระธุดงค์โผล่มาอีกรูปเดินตรงดิ่งมาบริเวณที่พากันนั่งห้างอยู่ไม่ไกลกันมากนักก็ทรุดตัวนั่งลงกับพื้นคนที่เห็นพากันเดินกลับไปกลับมานั่นหายไปหมดแล้วทำให้ทุกคนที่อยู่บนนั่งห้างต่างก็พากันนั่งเงียบกริบไม่พูดไม่จาอะไรกันเพราะต่างก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร หมอผีกะเหรี่ยงก็ยังคงนิ่งเฉยอยู่ผ่านไปครู่หนึ่งก็เห็นพระธุดงค์ที่ทำท่าเหมือนกับนั่งบริกรรมวิปัสสนาเหมือนกับพระธุดงค์ทั่วๆไปจู่ๆก็แสดงอาการไอแคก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 เป็นระยะขณะที่ไม่มีใครคาดคิดจู่ๆก็มีเพื่อนคนงานสะพายกระบอกน้ำปีนลงไปจากนั่งห้างอย่างรวดเร็วกระโดดตบลงไปถึงพื้นเสียงหมอผีร้องลั่นว่ายิง ยิงไปที่พระนั่น ยิงเร็วๆมันไม่ใช่คนเสียงหมอผีเร่งเร้าเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นทุกคนมองหน้ากันเลิกลักไม่มีใครกล้ายิงพระรูปนั้นแม้แต่คนเดียวได้แต่ร้องเรียกให้เพื่อนรีบปีนกลับขึ้นมาบนนั่งห้างเท่านั้นแต่คนที่ลงไปนั่นกลับสะพายกระบอกน้ำเดินถือเข้าไปหาพระรูปนั้นที่นั่งอยู่ก่อนที่พระรูปนั้นจะลุกขึ้นแล้วก็เดินนำหน้าไปโดยที่เพื่อนคนงานคนนั้นเดินตามไปคล้ายกับว่าจะถูกสะกดจนร่างของทั้งสองนั้นหายลับไปกับความมืดหมอผีกะเหรี่ยงแกนั่งเอนหลังพิงต้นไม้ถอนหายใจเฮือกใหญ่หลับตาไม่พูดไม่จาอะไรอีกผู้ที่อยู่บนนั่งห้างก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นก็มีเสียงร้องกันโวกเวกของผู้ที่ไปพบร่างที่ไร้ลมหายใจของผู้ที่หายตัวไปเมื่อคืนเนื้อหนังทั่วร่างกายบางส่วนถูกกัดฉีกกินหายไป ดวงตายังเบิกโพลงไม่ได้แสดงอาการตกใจหรือหวาดกลัวแม้แต่น้อยเหมือนกับว่าตอนตายนั้นไม่ได้รู้สึกอะไรเลยห่างออกไปจากจุดที่ตั้งแคมป์ตัดไม้กันไม่ไกลมากนักเข้าใจว่าคนที่ตายคงไม่ได้เอาน้ำมนต์ของหมอผีกะเหรี่ยงล้างตาด้วยความที่ไม่ค่อยเชื่อถือมากนักสุดท้ายก็เลยพากันรีบเผาร่างนั้นเพื่อจะนำเอาเถ้ากระดูกกลับไปเพราะขืนทิ้งเอาไว้เสือตัวนั้นมันต้องย้อนกลับมากินอีกแน่วันนั้นทั้งวันก็จัดการภารกิจเสร็จสรรพตัดไม้ลงมาเรียบร้อยรอเวลาเพียงแค่ให้หมอผีกะเหรี่ยงสามารถจะล่าเสือตาเพชรนั้นได้ที่บัดนี้มันได้กินร่างของคนเข้าไปแล้วหลายรายพระรูปที่เห็นเมื่อคืนนี้ก็คงจะไม่พ้นว่าเป็นเสือสมิงเป็นแน่ค่ำคืนนั้นก็เหมือนคืนที่ผ่านมา ช่วงประมาณสามทุ่มกว่าๆ ก็มีพระธุดงค์รูปเดิมเดินตรงมาที่บริเวณต้นไม้ที่พากันมัดห่างอยู่คืนนั้นไม่มีใครพากันหลับไหลเพราะเกรงว่าจะเหมือนกับเหยื่อที่ถูกลากไปกินเมื่อวานเมื่อหมอผีกะเหลี่ยงเห็นก็เลยกวักมือเรียกพระธุดงค์รูปนั้นให้เข้ามาใกล้ๆต้นไม้ใต้นั่งห้างบอกว่าจะถวายกระบอกน้ำให้ คิดว่าท่านคงจะหิวกระหายกระมัง พระธุดงค์รูปนั้นก็คงจะเหมือนกับสัตว์ป่าทั่วๆไปไม่ได้มีไหวพริบปฏิภาณอะไรมากมายเหมือนกับคน เดินดิ่งเข้ามาถึงใต้ต้นไม้ก็เงยหน้าขึ้นมาตามที่หมอผีกะเหรี่ยงตั้งใจเอาไว้ตามที่หมอผีกะเหรี่ยงวางแผนเอาไว้ให้ก็คือยื่นกระบอกน้ำลงไปให้ด้วยปลายกระบอกปืนขณะที่พระธุดงค์รูปนั้นก็ยังยืนนิ่งอยู่กระบอกน้ำที่ยื่นลงไปด้วยปลายกระบอกปืนจู่ๆก็ระเบิดตูมส่งกระสุนพุ่งเข้าที่กลางแสกหน้าของพระธุดงค์รูปนั้น ทรุดลงไปที่พื้นล้มทั้งยืน แต่แปลกว่ากระสุนอาคมนัดนั้นกลับไม่ได้ระคายผิวของพระธุดงค์รูปนั้นแต่อย่างใด จู่ๆก็ลุกพรวดขึ้นมาอีกแต่คราวนี้ลุกขึ้นมาในร่างของเสือลายพาดก่อนไม่ได้เป็นพระธุดงค์อย่างที่เห็นเข้ามาตอนแรกแยกเขี้ยวร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหสุดขีดลุงของข้าพเจ้าแค่เห็นว่าเสือสมิงนั่นยิงไม่เข้าก็อึ้งแล้วแต่ที่ตะลึงมากกว่าก็คือจู่ๆร่างพระกลับกลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปนี่สิทุกคนที่อยู่ในที่นั้นถึงได้เชื่อสนิทใจว่าเสือสมิงนั้นมันมีอยู่จริงๆมันแหงนขึ้นมามองบนนั่งห้าง แยกเขี้ยวสยะยิ้มร้องคำรามลั่นด้วยความโกรธแค้นหมอผีรีบบอกให้สาดน้ำมนต์ที่เหลือลงไปที่เสือนั่นทำตามที่บอกแล้วจู่ๆหมอผีก็กระโจนพรวดลงไปจากนั่งห้างและสิ่งที่ทุกคนเห็นเกิดพากันตกตะลึงพึงเพลิดเข้าไปอีกเพราะว่าร่างของหมอผีกะเหรี่ยงที่กระโจนลงไปจู่ๆก็กลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปเช่นเดียวกันเสียงเสือสองตัวร้องคำรามลั่นป่าพุ่งเข้าตะปบฟัดเหวี่ยงกันพันละวัน จนบริเวณนั้นฝุ่นตลบไปหมด ไม่ถึงสิบนาทีจู่ๆทุกอย่างก็เงียบสงบลงพอฝุ่นเริ่มจางไปก็มองเห็นเสือสมิงตัวนั้นนอนแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวส่วนตัวของหมอผีกะเหรี่ยงกลับคืนร่างเป็นคนอีกครั้งนั่งหอบหายใจอยู่ด้วยความเหนื่อยล้าลุกขึ้นบอกให้คนที่อยู่บนนั่งห้างโยนกระบอกน้ำลงไปให้ ดื่มด้วยความหิวกระหายหายเหนื่อยแล้วแกก็ทรุดตัวนั่งพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้นั่นเองจุดยาฉุนมวนสูบอยู่แบบนั้นท่ามกลางสายตาของทุกคนที่นั่งนิ่งอึ้งอยู่บนนั่งห้างไม่มีใครพูดใครจาอะไรกันเพราะยังไม่แน่ใจว่าหมอผีกะเหรี่ยงนั่นจะทำร้ายพวกตนหรือเปล่าจนฟ้าสางก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วถึงได้พากันปีนลงมาจากนั่งห้างพลานกะเหรี่ยงแกถึงเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังที่แกกระโจนลงมากลายเป็นเสือได้ก็ด้วยวิชาปลุกเสือสมิงที่ลงอักขระยันไว้กลางแผ่นหลังนั่นเองแกไม่ได้เป็นเสือสมิงที่เคยกินคนหรือแม้แต่กินเนื้อหนังของสัตว์ป่าสดๆมาแต่อย่างใดด้วยการที่จะรักษาวิชาอาคมเอาไว้แกจะถือศีลกินผลไม้พืชผักเพียงเท่านั้น เมื่อทำการสะกดวิญญาณเสือสมิงตาเพชรที่มันกินคนเข้าไปแล้วหลายรายเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการใช้มีดอาคมควักเอาลูกตาของมันออกมาพร้อมกับถลกเอาหนังของมันรวมทั้งอุ้งเท้าหน้าหลัง และเขี้ยวติดออกไปจากป่า ได้สมดังใจของเฒ่าแก่ลงเลื่อยส่วนเถ้ากระดูกของเพื่อนที่ตายไปก็ได้ส่งไปให้ญาติทำพิธีตามศาสนาต่อไป หลังจากเหตุการณ์นั้นกลุ่มเพื่อนๆและลุงของข้าพเจ้าก็ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆใดๆอีกเลยในขณะที่มีช่วงชีวิตทำงานอยู่ในโรงเลื่อยของเฒ่าแก่รายนั้นเพราะแต่เดิมเฒ่าแก่เองก็เป็นคนที่มีจิตใจอัธยาศัยดีกับลูกน้องทุกคนจนมีอายุมากขึ้นถึงได้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดจนถึงปัจจุบัน